ทำงานมาจะหนึ่งปีนายจ้างหักเงินประกันสังคมทุกเดือนไปเช็คในระบบไม่พบชื่อเราโทรไปประกันสังคมก็ระบุว่าไม่มีชื่อเราอยู่ในระบบเราต้องทำยังไงกับนายจ้างได้บ้างคะขอบคุณค่ะสามารถแจ้งสำนักงานประกันสังคมได้เลยนะคะต้องบอกว่ากรณีนี้นายจ้างจะต้องไปจ่ายเงินย้อนหลังรวมถึงดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนด้วยพลอยขอย้ำเลยนะคะการนำลูกจ้างขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนเป็นหน้าที่ของนายจ้างที่นายจ้างจะต้องดำเนินการภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่ที่รับเข้าทำงานไม่ใช่ว่ารอให้ผ่านทดลองงานก่อนหรือรอให้ครบหกเดือนอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนายจ้างต้องเลิกทำและลูกจ้างก็ต้องเข้าใจให้ถูกต้องแล้วด้วยนะจะไปเชื่อเขาตามที่เขาหลอกให้เราเชื่อเนี่ยไม่ได้นายจ้างจะต้องทำให้ถูกต้องแล้วก็ลูกจ้างเองก็ต้องรู้สิทธิ์ตัวเองด้วยนะคะทีนี้การที่นายจ้างไม่ทำตามที่กฎหมายกำหนดมีโทษทางอาญานะคะนั่นคือจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับดังนั้นกรณีที่ลูกจ้างเจอแบบนี้หักเงินไปทุกเดือนแต่ไม่นำเราเข้าระบบประกันสังคมแนะนำเลยนะคะรีบไปแจ้งสำนักงานประกันสังคมเพื่อให้เราไม่เสียสิทธิ์ที่เราจะต้องได้ค่ะถ้าเพื่อนๆมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและอยากให้พลอยมาเคลียร์คำตอบแบบนี้สามารถเข้ามาในกลุ่มบ้านฟ้า Law Clear Club แล้วก็สอบถามปัญหาเข้ามาได้เลยนะคะ